พาที่บ้านมาปิด <laughs> คลิป การท่องเที่ยว ที่ ร้านอาหารริมเขื่อนนะครับชัยภูมิเขื่อนลำปะทาว บรรยากาศดีๆครับ เหมือนอยู่ริมทะเล มีลมมีคลื่นตามปกติ แต่ไม่เหนียวตัวครับเป็นสิ่งที่ผมชอบมาก ที่ไปทะเลนี่แบบโอ้โหรู้สึกเหนียวเค็ม ที่ชัยภูมิบ้านเรานะครับช่วงนี้ น้ำกำลังเยอะ อากาศกำลังดี ครับ เห็นว่าลมแรงนะครับเรือไม่ออกนะครับเรือไม่ออกเรือแพไม่ออก ครับผมบรรยากาศที่ เขื่อนลำปะทาวชัยภูมิบ้านเรานี่เอง ว่างๆมาเที่ยวได้ครับ เสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่นชัยภูมิบ้านเรา ครับผมสวัสดีครับ